สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ easyeasy6395 นะครับ วันนี้จะมารีวิวอันนึงนะ เป็นฟังก์ชันเด่นๆนะครับ เกี่ยวกับพวก ADAS ของ MG นะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้เป็น MG HS ตัว X Model Top ของ MG เขานะครับ ก็จะมารีวิวในเรื่องของระบบ Safety ในเรื่องของการช่วยเหลือการขับขี่ที่ทำให้ อย่างน้อยสุดชีวิตในการขับรถมันจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการ รักษาความเร็วให้ ควบคุมในการ เดินทางเนี่ยอยู่ในความเร็วที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งแต่เดิมเป็นพวก เรื่องของฟังก์ชัน Cruise control นะครับ ในวันนี้ที่ผมมาแนะนำเนื่องจากว่า MG มีการพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าฟังก์ชัน adaptive cruise control adaptive cruise control เนี่ยมีความสามารถในการที่จะควบคุมความเร็วของรถยนต์ที่เราขับนะครับ ได้ในความเร็วที่เราต้องการ ในขณะที่รถคันหน้าเคลื่อนเร็วออกไปหรือว่าช้าลงมันจะมีการรักษาระดับความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราตั้งไว้101คันหน้าเคลื่อนความเร็วออกไปเกินกว่านั้น มันก็จะรักษาความเร็วไว้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าคันหน้าช้ากว่านั้นจนกระทั่งถึงจุดหยุดนิ่งนะ เช่นสมมติขับอยู่ 60 จนกระทั่งติดไฟแดง อันนี้บอกเลยครับว่ารถ MG จะควบคุมความเร็วตามคันหน้าจนกระทั่งถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ก็คือเป็นความเร็วเป็นศูนย์น่ะ มันก็ยังสามารถจะควบคุมให้ได้เวลาที่คันหน้าเคลื่อน รถก็จะเคลื่อนตัวตามคันหน้าไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของตัว MG อันนี้คืออะไรครับ ระบบของ Lane Warning Departure นะครับ มันสามารถที่จะเตือน ในเรื่องของการขับออกนอกเลน อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะ ขับรถทางไกลต่างจังหวัดนานๆเนี่ย บางทีเราล้า เผลออาจจะวูบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขับออกนอกเลน หรือแบบละสายตาอย่างเงี้ยหันไปมองเงี้ย คุณไม่มีสมาธิอยู่ในการขับรถเนี่ย โอกาสที่มันจะหลุดออกจากเลนมีเยอะมากนะครับ งั้นตรงนี้ถ้าสังเกตดูจากหน้าไมล์นะ ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น lane warning เฉยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมขับออกนอกเลน มันจะมีการแจ้งเตือนว่าผมขับออกนอกเลน นะครับ จะไม่มีการดึงพวงมาลัยกลับ พวงมาลัยจะแค่สั่นเฉยๆนะครับ สมมติ เดี๋ยวสักครู่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ รถข้างหลังมา หรือ ในกรณีที่เราตั้งอีกแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะการควบคุมเมื่อออกนอกเลน รถจะดึงพวงมาลัยกลับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่ง หรือถ้าแบบเราต้องการจะแบบให้มันควบคุมเลยเป็น lane keep มันจะรักษาอยู่ตรงกลางตลอดเวลานะครับ รถเราจะไม่มีทางออกซ้ายออกขวา พวงมาลัยจะคุมเองนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้ เดี๋ยวผมจะลองออกนอกเลนโดยที่ผมไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ เห็นไหมครับว่าเลนมันเตือน สั่นสะเทือนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการเตือนเราว่าเราออกนอกเลนเนี่ยเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วสังเกตดูสีเขียวๆหมายความถึงอะไร หมายความว่ามันสามารถจะ detect ในส่วนของเส้นจราจรได้นะครับทำให้ ตอนนี้เรารู้ว่าระบบของการทำ lane warning เนี่ยทำงานอยู่นะครับ ทีนี้เราจะลองอีกระบบหนึ่งครับ ระบบที่ว่านี้คืออะไร ระบบที่ว่านี้คือ MG Pilot นะครับ เป็นระบบที่ใช้ในการควบคุมพวงมาลัยขับรถให้เราเลยนะครับ ระบบนี้จะทำงานควบคู่กับพวกระบบ Lane Keep นะครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้มันจะทำงานคู่กัน ผมก็เลยเปิดฟังก์ชัน Lane Warning เอาไว้เฉยๆ ถ้าผมต้องการจะปิด ผมจะกดที่ปุ่มไฟเลี้ยวหนึ่งครั้งนี่กดตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ กดปุ๊บมันจะขึ้นเลย Lane departure warning System off เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผมเปลี่ยนเลนนะ ไม่เตือน ไม่เตือนแล้วเห็นไหม แต่เมื่อไรก็ตามที่ผมอยากให้กลับมาใช้งาน ผมกดอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มตรงนี้นี่ปุ่มไฟเลี้ยวกดปุ๊บสีเขียวแสดงว่า detect ได้ ตอนนี้ถ้าผมเปลี่ยนเลนก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control หรือว่า MG Pilot นะครับทำงานคู่กัน ผมเปิดตัว MG ที่เป็น Adaptive Cruise ก่อนแล้วกันนะครับ ดันก้านด้านล่างของตัวปุ่มไฟเลี้ยวขึ้นหนึ่งทีนะครับ พอดันเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ระบบของตัว Adaptive Cruise จะขึ้นมาทำงานแบบ ยังไม่ทำงานตอนแรกมันจะเป็นสีส้มก่อน ผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ พอเราต้องการจะให้ทำงานนะครับ กดปุ่มหนึ่งที ตอนนี้ระบบก็จะล็อกความเร็วครั้งสุดท้ายที่เราเหยียบคันเร่งไว้นะครับ ผมเหยียบไว้ 84 นะครับ ก็ประมาณนี้ อยากเพิ่มความเร็วตบขึ้นครับ อยากลดความเร็วตบลงครับ รถจะเคลื่อนที่ ตามความเร็วที่เราตั้งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รถคันหน้ามีการเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยปาเจโร่เคลื่อนเข้ามาแล้วเนี่ยรถเบรกเห็นไหม นะครับ สามารถตั้งระยะได้นะครับ ว่าต้องการจะให้มากหรือน้อยเนี่ย เราก็จะบิดด้วยตรงก้านตัวนี้ เข้าหาตัวเราก็จะเป็นการลดระยะของคันหน้าที่เราตามเขาอยู่นะครับ ได้ 3 ระดับ นะครับ ผมกลับเข้าไปเริ่มที่ระยะไกลสุด
ต่อไป
นะครับ อันนี้คือไกลสุดแล้ว
มหานคร
นะครับ นี่ข้างหน้านี่การจราจร เคลื่อนตัวช้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเห็นรถมันเบรก ตอนนี้รถมันเริ่มเบรกแล้ว นะครับทั้งที่ผมตั้งความเร็วอยู่ 85 รถก็ไม่มีทางเคลื่อนเร็วไปกว่านี้เห็นไหมครับ อีกอันหนึ่งที่จะแนะนำคือฟังก์ชันที่เรียกว่า MG Pilot นะครับ MG Pilot คือมันขับเอง นี่รถตู้แทรกเข้ามานะ เบรกเลย นี่นะ ดีมากช่วยกันทำมาหากินนะครับรถตู้ ทีนี้เราจะมาลองดู MG Pilot นะครับ MG Pilot จะทำหน้าที่ในการขับรถให้เราเลยนะ แต่เราก็แค่ประคองพวงมาลัยเฉยๆ
ป้ายดินแดง
ทำงานยังไงกด
พระรามเก้า
ตัวก้านของตัว Adaptive Cruise นะครับ เข้าหาตัว 2 ครั้งครับ รถที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นขบวนเนี่ยจะขึ้นมานะครับ อันนี้หมายความถึงอะไร หมายความถึงระบบทำงานแล้ว นะครับนี่ตอนนี้เมื่อกี้ช่วงที่จังหวะเราขึ้นเนินเนี่ยระบบมันหยุดทำงานไปช่วงหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ระบบกลับมาทำงานแล้ว
ชิดขวามุ่งสู่ทางพิเศษเฉลิมมหานคร
นะครับ นี่ผมปล่อยไปดูนะเนี่ยเห็นไหม มันเลี้ยวเอง มันเลี้ยวเอง เอาดิมันรักษาเลนได้ด้วย นี่เป็นไง
มหานครอีก4
โอ้ประคองพวงมาลัยหน่อยมันบอกประคองประคองประคองเรียบร้อยปล่อยต่อ เป็นไงครับ ข้อดีของ MG Pilot คืออะไรผมยกเลิกก่อนแล้วกัน ข้อดีของ MG Pilot คืออะไรก็คือมันช่วยให้เราขับรถได้สบายขึ้น ไม่ต้องมีสมาธิในการแบบควบคุมรถแบบเต็มที่ 100%ใช่ไหมเรายังพอได้ผ่อนคลาย หรือว่าบางครั้งเราแบบขับทางไกลนานๆ แล้วเราเหนื่อยเนี่ยมันเกิดความเหนื่อยล้าร่างกาย มันก็จะเริ่มรู้สึกช้าลงอ่ะงั้น MG Pilot หรือว่า Adaptive Cruise จะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ให้เรานะครับ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเกิดอาการหลับใน อันนี้ผมบอกเลยว่ามันช่วยแน่ๆ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดพอเราไม่จับพวงมาลัยไม่มีการตอบสนองรถจะเริ่มมีการแจ้งเตือน แล้วก็มีการเบรกให้เข้าโค้งให้รักษาอยู่ในเลนให้ มันเป็นฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็วันนี้อยู่ในรถ MG ซึ่ง รถ บางรุ่นหรือบางยี่ห้อในหลาย ๆ ค่ายเนี่ยยังไม่ได้ใส่ระบบนี้ให้แบบเต็มคันเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น adaptive cruise control จนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ยหลาย ๆ ยี่ห้อไม่ได้ใส่มาให้นะครับ มันทำงานได้จนทั้งถึงประมาณสักความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อจากนั้นคุณต้อง control เองนะครับ แต่ MG ไม่ใช่ MG ใส่มาให้เลย เพราะฉะนั้นคือความเต็มระบบของที่ทางฝั่ง MG ใส่เข้ามาให้ครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ ในฟังก์ชันของพวก Lane Keep Lane Warning นะครับ เรื่องของ MG Pilot กับ Adaptive Cruise Control นะครับ วันนี้มาทดสอบให้ดูจริง ๆ จะได้เห็นภาพกันชัดๆ ครับว่า เฮ้ย ระบบทำงานเนี่ยมันทำงานได้ดีแค่ไหน อย่างเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะว่า MG Pilot เนี่ยเข้าโค้งให้เราได้ด้วยนะครับ เพียงแต่จะบอกให้เหมือนเทสลาไหมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันก็ช่วยให้เราได้รู้สึกในการขับรถที่ผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเอง ผมได้มีโอกาสทดลองนะขับรถทางไกลช่วงที่ไปหัวหินมาก็พบว่ามันช่วยให้เราเนี่ยลดความเหนื่อยล้าในการขับได้แบบเยอะมาก นะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่วันนี้ถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว ฝากไว้สำหรับ easyeasy6395 นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ